สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ CPW Weekend พบกับโบตันนะคะ นางสาวนภัสสรอรัญค่ะ มาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกกันค่ะ รายวิชาการงานอาชีพนะคะ มัธยมศึกษาปีที่ 6 ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเอกลักษณ์ความเป็นไทย กับกิจกรรมการสาธิตการปั้นเครื่องปั้นดินเผา จากโรงงานเครื่องปั้นดินเผาป้าตุ่มเกาะเกร็ด ซึ่งเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ด นั้นเป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้านเก่าแก่ ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเชื้อสายมอญที่อาศัยตั้งอยู่ถิ่นฐานบริเวณเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี และทางทีมงานก็ได้ให้นักเรียนโรงเรียนชลประทานวิทยา ทดลองปั้นเครื่องปั้นดินเผาด้วยตัวเองด้วยค่ะ แล้วเราก็มาต่อกันที่กิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษครั้งที่ 3 กันค่ะ ปีการศึกษา 2566 The EP MEP Skill Competition 2023 ระหว่างโรงเรียนที่เปิดสอนโครงการ EP และ MEP ในจังหวัดนนทบุรีค่ะ
โดยมีรายการแข่งนะคะ ได้แก่ Spelling Bee Storytelling Singing Contest Impromptu Speech Cursive Writing Leader Theater ค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ โบตันขอแสดงความยินดีกับครูที่ได้รับรางวัล ครูเพชรน้ำหนึ่งและครูผู้สอนดี จากสมาคมคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์ในวันครูที่ 16 มกราคม 2567 ตามรายชื่อดังนี้ค่ะ 1. นายสุรเดชใจชื่น ได้รับรางวัลครูเพชรน้ำหนึ่ง 2. นางสาววลัยพรแตงอ่อน ครูสอนดีระดับประถมวัย 3. นางสาวพจนิชาร่มไทรครูสอนดีระดับชั้นป .1 ถึงป .3 4. นางสาวจิรประภากาหลง ครูสอนดีระดับชั้นป .4 ถึงป .6 5. นางสาวกุลนันท์ดิษฐาพร ครูสอนดีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3 6. นายสุทธิภาสสิงห์เรือง ครูสอนดีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ถึง6ค่ะ โบตันเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับคุณครูทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยก็หมดเวลาลงแล้ว สัปดาห์หน้า CPW Weekend จะมีอะไรมาอัปเดตกันอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย